ลื่นมาก คือลื่นมาก
ไม่รู้พื้นลื่นหรือรองเท้า
เฮ้ยไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้คุณบอกศูนย์ศูนย์แล้ว
ข้างนอกในเอ็กเลยนะ อยู่ข้างนอกในเอ็กเลยนะอยู่ข้างในนี่คือแบบถูได้เลยก็ไม่
ขอดมันลื่นขอดมันลื่นขอดมันจะลื่นช่วงข้างหลังข้างหน้าไม่ค่อยลื่น
ที่ผมเบรกไม่ได้เลยไม่มีคลัตช์เลย
มึงจะเบรกเท้าคู่นี่เบรกเท้าเดียวนี่ เหมือนใช้ใช้ขาขวาก็ใช้ขาขวาดันไปเลยถ้าลื่นก็ลื่นไปเลย ถ้ามึงเบรกเท้าคู่มันจะล้มหงายหลัง เอาเท้านำหน้าเท้าหนึ่งอ่ะ แต่เหมือนแย็บหน้าเน็ตอะพอแย็บเสร็จแล้วขาซ้ายมันตากเข้ามาเนี้ยมันก็ลื่นดิไอ้เหี้ย ค่อยๆเดินไม่ต้องไม่ต้องรีบ เพราะทางนู้นก็ลื่นเหมือนกัน วันนี้ลื่นไปกี่ทีแล้ว
น่าจะครบแล้วแปด
อืม น่าจะใกล้เลิกแล้วมั้ง
ไปหน้าก็หยุด ก็ลื่น ก็เบรก
ไม่ถึงแล้ว ใส่รองเท้ามาเหรอ แย่ดิ
ตอนแรกก็คิดว่าผมรองเท้าเลยจุ่มน้ำ ไอ้ที่แค่ผมมันแห้งแล้วอะข้างล่างเนี่ยเนี่ยข้างล่างเนี่ยคือเบรกอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยแต่ข้างในคือปื๊ดเลยอะโอ้โห มันจะจะก้าวได้เหมือนกัน
เกินมาก
ไม่รู้เห็นไหมพูดอยู่
ที่มันไม่ดีนะมันไม่ดีเลย
การเรา
ได้ แต่ก็น่าทำใหม่
เนี่ยอาทิตย์ก่อนมันตี ไม่เป็นไรเนี่ยเนี่ยลงมาตีไม่เป็นไรเลย มีวันนี้แหละที่แบบ ไม่ได้ การมาเต็มทีม เตะกันมา
แต่ ขยันยอดด้วยนะ ก็บอกว่าลื่นอยู่ขยันยอดด้วยนะ มันไปแล้วมันกลับไม่ได้ ลื่นก็ลื่นก็ขยันยอดซะด้วย นะแล้วลื่นก็ลื่นเลยตอนนี้ ลื่นแล้วก็ไปเลย ไม่งั้นเจ็บ ต้องเล่นความเสี่ยงเสี่ยงเลย แต่มันก็ล้มก่อนอ่ะ
ปกติกันเลย
เริ่มสงสัยแล้วไอ้เนี่ยจะเขาก่อนเลย ส่วนมากก็วิ่งปกตินะ
หนึ่งสองสาม
เอ๊ะนี่เรา
สามเอส หนึ่ง สี่ห้า ทีมแบบแต่แต่แต่
เอ๊ะ
หนึ่ง
เลี่ยมโอ้ยเหรอ นี่มาปะเนี่ย
ไอ้ไง
รู้สภาพสงสารคนคนเดียวไม่ไหว เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เหนียว เดี๋ยวไม่พอ
เขาก็เรียกรถให้ด้วยนะล้มอยู่แถวนี้แหละ
ล้ม
เอาหนึ่งหกหกเก้ามา standby
เกต ฆาตกร
โดไม่ช่วย
ไม่ดีนะแม่งทำ partner เฉย กูตายแล้วแกล้ง partner คนนี้ใครตีด้วยอะ
โอ้โหเขาอุตส่าห์แบกเราตั้งนาน
แกล้ง partner คนนี้ใครจะตีด้วยอะ